สวัสดีครับ ผมไฮนะครับ ปัจจุบันเป็น Music Maker นะครับ แล้วก็เป็น Music Producer ครับ แล้วก็นักร้องนำวง Paper Planes แล้วก็ยังมี Side Project ที่ชื่อว่า High ครับผม ถ้าเรามองว่าเพลงคือ Product หนึ่งนะครับ Producer เนี่ยก็จะมีหน้าที่ดูแลจัดการควบคุม Process ต่างๆ ให้เป็นไปตามที่ควรจะเป็น แล้วก็ให้จบครบขั้นตอนเพื่อที่จะ launch ออกไปให้คนฟังได้ฟังนะครับ ตัว Music Producer เองเนี่ยจะลงไปทำเขาเรียกว่าขั้นตอนอื่นๆเองด้วยก็ได้ อาทิเช่น arrangement หรือว่าการทำพวก mixing mastering หรือว่า editing อะไรเงี้ยครับ นอกเหนือจากนั้นคุณสมบัติที่โปรดิวเซอร์ควรจะมีก็คือการดูแลจัดการคน แล้วก็การดึงศักยภาพของศิลปินนั้นๆ ออกมาให้ได้อย่างเต็มที่ครับสำหรับผมแล้วโปรดิวเซอร์คือคนที่ สร้างและรวมสิ่งต่างๆ เข้าด้วยกัน จุดเริ่มต้นของผมก็คือการ เล่นดนตรีแบบปกติเลยก็คืออยากเล่นเครื่องดนตรีที่ชอบอะไรเงี้ยครับแล้วก็ฝึกเล่นไปเรื่อยๆจนจนมันมีเขาเรียกว่าเป้าหมายเล็กๆไปในในแต่ละขั้นตอน อย่างเช่นเริ่มเล่นกีตาร์ปุ๊บแล้วก็ไปเล่นอยากเล่นงานในโรงเรียนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เริ่มซ้อมเริ่มฝึกเพื่อจะไปเล่นร้านพอเล่นร้านเสร็จปุ๊บก็อยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองพออยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองมันก็เกิดวิธีคิดขึ้นว่าเราจะทำไงให้มีเพลงเป็นของตัวเองได้ แต่คราวนี้ในยุคที่ผมเริ่มอยากจะมีผลงานเป็นของตัวเองอ่ะมันโชคดีตรงที่แบบว่า เรื่องของคอมพิวเตอร์ music มันเริ่มเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นแล้วถ้าเทียบกับมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นการเริ่มทำเพลงเองพอมันเริ่มทำเพลงไปเรื่อยๆอย่างที่บอกผมจะเกิดแบบ เป้าหมายในแต่ละในแต่ละขั้นตอนไปเรื่อยๆเล็กๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็คือพอทำเพลงเองเสร็จปุ๊บ มันก็เริ่มค้นหาว่าเราจะทำยังไงให้มันจบเพลงเราจะทำการ arrange ยังไงเราจะทำยังไงให้ sound มันดีเราจะอัดเสียงยังไงนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ ใช่เราก็เลยได้เริ่มขยับขยายไปทำสิ่งที่ตัวเองทำได้มากขึ้นก็ตอนนั้นงานแรกที่เป็น mixing engineer ก็จะได้ ทำ retrospect อันนั้นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเสร็จแล้ว ระหว่างนั้นก็ทำงานผลงานของตัวเองไปเรื่อยๆจนได้ทำให้เพื่อนคนหนึ่งก็คือ Wonder Frame จังหวะนั้นแหละก็คือได้เข้ามาเป็น Music Producer เต็มตัวจากงานนั้น ช่วงแรกๆจะเป็นทำที่บ้านทำในห้องง่ายๆไม่ได้เป็นสตูดิโออะไรมากแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยจะเริ่มรู้สึกชอบออกไปทำงานข้างนอก ชอบความคล่องตัวเหมือนแบบหยิบแล็ปท็อปเครื่องนึงแล้วก็สามารถแบบ ไปได้เลยอะไรเงี้ยครับสมัยนี้มันค่อนข้างง่ายแล้วก็คือมี ดี เอ ดับเบิลยู แล้วก็มีแล็ปท็อปแล้วก็มีหูฟังหรือมี interface ตัวเล็กๆสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถทำงานได้เลยถ้าเกิดเป็นเซตที่เหมือนกับว่าคล่องตัวเคลื่อนตัวได้ง่ายเวลาออกไปด้านนอกอะไรเงี้ยผมก็จะใช้ Shure เอ็ม วี เจ็ด เพราะว่าด้วยฟังก์ชันหลายๆอย่างของมันทำให้การทำงานมันง่ายขึ้นสำหรับผมอะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่สุดในการทำงานก็คือการตัดความยุ่งยากออกไปเพื่อที่ให้สมองของเราอะมัน โฟกัสไปที่ความครีเอทีฟอย่างเดียว Shure ตัว เอ็ม วี เจ็ด เนี่ยมีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างที่ที่เขาทำมาค่อนข้างตอบสนองกับคนที่เริ่มต้น จริง ๆ แล้วผมก็อยากจะใช้คำว่าคนที่เริ่มต้นแต่ผมก็ทำงานมานานแล้ว ผมก็รู้สึกว่าตัวนี้สามารถจบงานได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกฟังก์ชัน ฟีเจอร์ Auto Gain ทำให้เราไม่ต้อง adjust input ให้ยุ่งยาก แล้วเราสามารถฟังแบบ direct real time ได้ในตอนนั้นเลย มันก็จะตัดปัญหาของ ซี พี ยู ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่จำเป็นต้องมีคอมที่แรง ฟีเจอร์ที่ connect กับสมาร์ทโฟนบนแอปพลิเคชัน ก็สามารถปรับ อี คิว compressor ได้เลย จะค่อนข้างตอบโจทย์ผมในการที่จะออกไปข้างนอก ในที่ที่มีพื้นที่จำกัด เห็นแล้วก็น่าจะ remind ถึง เอส เอ็ม เจ็ด บี แต่ เอส เอ็ม เจ็ด บี เนี่ยขนาดเนี่ยโอเคมันจะใหญ่กว่านี้หน่อย ใช่ ถ้าเกิดเราต้องการพกแบบไปง่ายๆ ผมแนะนำเป็น เอ็ม วี เจ็ด ก็สามารถ plug and go ได้เลย ก็นอกจากไมค์แล้วนะครับ สิ่งที่ผมพกไปประจำอยู่แล้วก็จะเป็นหูฟัง หูฟังที่ผมใช้นะครับแน่นอนว่าจะต้องเป็นขนาดที่ค่อนข้างเล็ก แล้วก็พกพาสะดวก แล้วก็ที่สำคัญยังต้องเป็น Quality ทำงานในสตูดิโออยู่ เพราะว่าหนึ่งคือการฟังเนี่ยสำคัญมากสำหรับงานเพลง หูฟังที่ผมพกไปส่วนใหญ่ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ครับ ก็คือเป็น Shure Aonic ห้า นะครับผม อ่า Quality ก็แน่นอนอย่างที่ผมบอกต้องเป็น Quality ที่เราทำงานบนสตูดิโออยู่แล้ว ตัวนี้จะค่อนข้างตอบสนองได้ค่อนข้างดี เพราะว่ามี driver ถึง สาม ทางด้วยกัน คงไม่ต้องบอกว่า character มันเป็นยังไง เพราะว่าสอง driver เนี่ยมันทำงานให้กับย่านเบสไปแล้ว แน่นอนว่าน่าจะชอบกันครับ แล้วก็ driver ที่เหลืออีกหนึ่งตัวก็จะทำงานกับย่านเสียงกลางแหลม ใช้ได้ทั้งทำงานแล้วก็ใช้เหมือนกับฟังเพลงเล่นๆอะไรเงี้ยครับ ก็มีตัวรีโมทอะไรต่างๆ อย่างที่ผมบอกคือมันสามารถเป็นหูฟังที่ใช้ในการทำงานได้ แล้วก็ยังสามารถใช้ในชีวิตประจำวันปกติของเราที่เราจะต้องฟังเพลงจากสมาร์ทโฟนหรือว่าจาก player ต่างๆนะครับ เพราะว่าข้อดีของมันคือผมว่ามันสวมใส่ง่ายครับ แล้วก็ใส่สบาย ก็จะทำให้เหมือนกับว่าเราใช้งานมันได้นานมากยิ่งขึ้นในการสวมใส่แล้วนะ แล้วก็ในเรื่องของโทนเสียงเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างแฟลตแล้วก็เป็นมิตรกับหูใช่ครับ ก็จะค่อนข้างดีครับ ใช้งานได้ทั้งวันครับผมก็อุปกรณ์ประมาณนี้ก็จริงๆก็ทำงานได้แล้ว แต่ว่าถ้าสำหรับบางคนที่ต้องการอัดมากกว่านี้ หรือว่าใช้งานเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ครับ Audio, Audio Interface ที่ชื่อว่า Shure Motif เอ็ม วี ไอ ครับ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็น Audio Interface หน้าตาแบบนี้ตัวเล็กๆแบบนี้ แต่ว่าพวกฟังก์ชันอะไรต่างๆ ก็ครบถ้วนสำหรับการใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะข้อดีก็คือพกพาง่าย แล้วก็ตอบสนองครบถ้วน สามารถใช้งานได้ทุกเครื่องดนตรีเลยครับ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ครับ Motif เอ็ม วี ไอ ถ้าเรามีแค่นี้คือจริงๆ ผมรู้สึกว่าผมสามารถจบ master ได้ ใช้อุปกรณ์ประมาณเท่านี้แหละ ก็ผมก็จะใช้ตัวเนี้ย connect เข้าไปเลย ต่อเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปได้เลย หูฟังก็ไม่มีอะไรมาก เราก็แค่เสียบ แล้วก็ฟังเลย ก็คือมันทำงานแค่บนโต๊ะเนี่ยได้เลย มันคือร้องได้เลย
はい。チャーリーがリモート食べてる。
ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีสำหรับ beat แบบ part หนึ่งมีเมโลดี้อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าใช้เวลามากกว่านี้เดี๋ยวจะต้องปล่อยลงสตรีมมิ่งไปฟังนะครับ ก็ อาจจะจบ master ได้เลย ทุกๆอย่างในยุคนี้มันง่ายมากๆแล้ว แล้วก็ ทาง Shure เองก็ออกแบบผลิตภัณฑ์มาให้ friendly กับผู้ใช้มากๆแล้ว เพราะฉะนั้นมันเริ่มได้ง่ายมากเลยครับ ก็เลยคิดว่าถ้าอยากทำอะไรก็ลงมือทำได้เลยนะตอนนี้เลย แล้วก็ ใช้ passion นำในการที่จะไปถึงเป้าหมายได้ ไม่ต้องซีเรียสว่าเราจะต้องถึงเป้าหมายได้รวดเร็วเลย แค่ลงมือทำก่อนทำไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอปัญหาในแต่ละแบบเราก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เราจะค่อยๆ set goal ของเราไปเรื่อยๆ ขยับไปเรื่อยๆครับ ที่สำคัญสำหรับน้องๆทุกคนหรือว่าพี่ๆทุกคน แบบเดียวกับผมเลยคือเริ่มต้นเลย เริ่มต้นตั้งแต่ยังไม่พร้อม ไม่มีอะไร มากไปกว่าคำว่าลงมือทำเลยครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับ ก็ติดตามผมก็ตอนนี้จะมี สามบทบาทหลักๆนะครับ ก็จะมี ในทาง Music Producer Music Maker นะครับ ก็ติดตามได้ใน part ของนักร้องนำวง Paper Planes ก็ติดตามได้ที่ Genie Records ครับ ส่วนใน part ที่เป็น Side Project เดี่ยวที่ชื่อว่า High ก็ติดตามได้ที่ Gene Lab ฝากผลงานด้วยครับผม แล้วก็ไว้เจอกันครับ